โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ผมในรายการโอเคนะฮะกับเกม XSHOT แล้วก็อยู่ในโหมดมัมมี่นะครับผมแล้วก็อยู่กับแขกรับเชิญ3ท่านนะฮะเป็นผู้ที่พิเศษอีกแล้วคนแรกเลยฮะไวๆคุณคือใครเอ่ย
คือคนที่หล่อที่สุดในนี้ฮะ
โอ้ โอ้ยโอ้ยจะอ้วกว่ะจะอ้วกว่ะแค่เปิดมาคนแรกก็แบบ
โอ้โอ้โอ้ขอบคุณครับผมครับผมครับผมครับ
อืม
เออไม่ต้องดีใจไหมครับเงียบหน่อยผมเขิน
อู้ หยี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 ว่ะ
เออไอช่องที่มันอัพแต่ฟาขายว่าแล้วมันยิงเพื่อนเลย
เออใช่ช่องอัฟฟาคายทิ้งเพื่อนเออ
อืม
เออ
เฮ้ยเซเบอร์เต้นดูดิครับทุกคน
โอ
ตัด้
เกินไปก็
เหี้ยอะไร
เซเบอร์เต้นด้วย โอเคครับคุณโก้กับคุณกายกดเลยฮะแหมไม่ต้องแนะนำอะไรมากมายกดเลยฮะ
เนี่ยวะเตรียมพร้อมปะ
ใช่ครับกำลังเตรียมพร้อมอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีแขกคนหนึ่งคนหนึ่งเออ
ใครครับอ๋อคุณโก้เหรอ
ใครเนี่ย ใครเนี่ยใครชื่อยา ไม่ชินแล้วเนี่ย
นิชิน
เอากูเองเนี่ย
ก็นายไงเพื่อน
เอ้ยเรายำยำกู
ชื่ออะไรของกูวะเนี่ยมาม่า
ยำย
ไปฮะเราคือตี้มาม่าที่แข็งแกร่งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเท่านั้นเลย
โอ้ เอาเลยไหม
เอาเลยเอาเลยอันนี้เป็นจริงเลยเอาซันเดย์เพื่อน
อ่ะเอาเลยนะ
เอาไปเอาไป ซันเดย์
อ่าเดี๋ยวนะ ใคร
ำเป็นนะ
จะรู้ได้ไงว่าใครเป็นอะไรอะ
ไม่รู้อ่ะ หน้ามันจะแดงหน้ามันจะแดงหน้ากูแดงแบบนี้ไงวะแบบนี้
มันจะมี
ไง
ไงวะ
โอ้ กูก็ ขี้โกงเลยเหรอ
มันไปไหนกันแล้ววะ
ถ้าหน้าแดงอ่ะคือมันจะเป็นมัมมี่นะบอกไว้ก่อนเอาเว้ยเอาเว้ยไอ้ซันเดย์มันใช้ minigun
ต้องอยู่ให้รอดกี่นาทีนะ
ตี3 นาที3 นาทีไอ้เหี้ยเจ๊มันมี
อ้น
minigun
เอาดิ
โอ้เมื่อกี้กู
มันมี minigun โก้กดตัว F เข้าไปแทงหน่อยกดตัว F เข้าไปแทงหน่อย
เปิดการสตาร์ทแล้วอ้นแม่งมาบอดี้บ็อก
ไอ้เหี้ยเป็นมัมมี่กันหมดแล้วมั้งเนี่ย
กูขอโทษเฮ้ยไอเดย์มันหนีไอเดย์มันหนีโก้โก้มันอยู่ในโกดังเอามันเอามัน
เลย
เฮ้ยเฮ้ยไอเดย์แม่ง minigun ไฟฟ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่
โอ้
ไอ้เหี้ยมานี่
เรียบร้อย เฮ้ยตามหากายตามหาไอ้กายตามหาไอ้กาย
ร้อย มึงอยู่ไหน
เอาไอ้เหี้ย
กายมึงอยู่ไหน
หนีกันหมดละ
มึงอยู่ไหนกาย มึงอยู่ไหน
เจอแล้ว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 
เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนไอ้โก้เจอไอ้โก้เจอไหนไหนไหนโก้มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ยังไม่เห็นเลย
เอ้า
กูดังกูดังไหมกูดัง
โกดังใช่ไหมโกดังใช่ไหมเออเข้าไปเข้าไปเข้าไป
โตเกียว
อ่า
เฮ้ยไอ้กูเห็นมาแล้วมันอยู่นั่นมันอยู่นั่นมันอยู่นั่นเอ้ยดักคนนึงดักคนนึงเผื่อมันโดดเผื่อมันโดดหนีดักตรงนี้คนนึงดักตรงนี้คนนึง
เอา
อยู่ไหนหายไปไหนละ
ดิดิ
นั่นน่ะมันอยู่ด้านบนมันอยู่ด้านบน
บาย
ไปไปไปเดไปไปเดี๋ยวกูดักด้านล่างเดี๋ยวกูดักเอ้ยโก้โก้โก้ดักตรงนี้โก้ดักตรงนี้มันโดดออกมาตรงนี้ได้มัน
โอ้มันลุมกู
เออ
โดดมันดักตรงนี้ได้
มึงไม่โดนนะ
เฮ้ยไอ้กายมันไม่โดดไอ้กายมันไม่โดดด้วยไอ้กายไม่โดดเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยไปรุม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 
ไม่โดน
รุมสกรรมรุมสกรรม
ไม่โดนกู
รุมสกรรมรุมสกรรมเอียเรียบร้อยแตก เรียบร้อยโอ้โหเพื่อนกู
ไอเนี่ยมัน จอกจัง
โอ้ไอ้เชี่ยมันว่าพวกเรากระจอกว่ะเฮ้ย
ไอ้ควายยังแย่เลย
เลยหนีได้
เฮ้ยอะไรเนี่ยกาย
ไปหาอยู่ใกล้คนก่อนเผื่อกูเป็น
เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยซันเดย์ซันเดย์ทำไมต้องเดินมาหาเราอ่ะซันเดย์ซันเด
เฮ้ย ใครเป็นวะ
เตรียมเตรียมเตรียม
ไอ้นี่
เฮ้ยอ้าวไอ้โก้เป็น
เออผมเนี่ย
อ้าว
ขึ้นมาเร็วเร็วเร็วทุกคน
เอ้ย
ขึ้นมาไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้เหี้ยผี
อี เอือ
โอ้โห
อีไอ้เหี้ยผีทุกคนเลยแบบเอ้ยมัมมี่ดูดมัมมี่ดูดไอ้เหี้ยมัมมี่ดูดไอ้เหี้ยกูโดน
เอา
อ้ากูไปแล้ว
ว้าเออ
กูไปแล้วกูไปแล้วไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยรุมสกรรมเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันเปิด skill มันเปิด skill มันเปิด
เอ้ย
buff มันเปิด buff ไอ้เหี้ยกูไป
โอน
มาจากไหน
แล้วไม่เอาไม่เอากูปฏิเสธการเป็นมัมมี่กูปฏิเสธการเป็นมัมมี่เพื่อน
โอน มา ทำตูนไม่ดี
ไม่เอากูปฏิเสธการเป็นมัมมี่
คือเสร็จเดี๋ยวก็ตาย
กูปฏิเสธการเป็นมัมมี่เพื่อนไม่เอา
เฮ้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 
เฮ้ยมึงใกล้ไปแล้วซันเดย์มึงใกล้ไปแล้วมึงใกล้ไปแล้ว
เฮ้
โก้ไปไหนมาดิ
มึงอยู่ไหน กูไม่กูหลงทาง
ฮ่าฮ่า
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยกูไปแล้วเพื่อนเอาไอ้เหี้ยกูวิ่งขึ้นมาเจอไอ้เหี้ยโก้ไอ้สัตว์ชิบหายสองทางเอาไอ้เหี้ยโก้โก้ไม่เห็นกูด้วยโอ้
เฮ้ เฮ้
เอา
เอื้อ
เรียบร้อย
เรียบร้อยไอ้เหี้ยโก้แม่งอยู่
เรียบร้อย
เอาไปละ
ด้านหลังสองทางเลยสัตว์ดีสู้ไม่ได้ว่ะ
เกือบสามเกือบสาม
เฮ้ย
เราก็เป็นนนนี่นะ
เอ้าเอ้ยเอ้ยไอ้กายไม่ยามอย่ามาใกล้กูกายคอยบ่เสือเจ้าดอก
เฮ้ย
ไปไกลทางใครทางมันอย่ามายุ่งกันเออเอ้ยกายกูคิดถึงมึงว่ะกูคิดถึงมึงว่ะ
ไปข้างหลัง ตามใคร
เฮ้ยมึงเป็นปะเนี่ย
ลงไป
กูคิดถึงมึงว่ะกายกูคิดถึงมึง
เฮ้ย ร้อย
ไปแล้ว
กูหยอกกูไม่ได้เป็นเอ้าใครเป็นวะไวๆใครวะใครวะ
เฮ้ยอย่าอย่า
เอ้ยไอ้ซันเดย์เป็น
ไวมาม่า
เอา
กายกายมานี่มานี่มานี่
เอ้ยเหี้ยแล้วเรียบร้อย
ว่าต้องอยู่รวมกันว่าต้องอยู่รวมกันกายว่าต้องอยู่รวมกันมาเร็วมาเร็ว
เออ ที่ผาย อยู่รวมกันไม่แตกกันเหรอวะ
เอ้ยกาย
โอ้ยเหี้ยเลย
อยู่คนเดียวก็คนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตายไงกาย มาเร็วกายมาเร็วมาเร็วไม่ได้เอา minigun มา
สะพายดี
กายกายขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาบนนี้กายขึ้นมาบนนี้ขึ้นมาบนนี้
อืม เออทีมันนานเนี่ยวะเนี่ย
แต่ว่าแม่งอยู่ตรงห้องไปซันเดย์ใช่
เออ เฮ้ย
เอออ้น
ว่า
อ้นเข้าไปในโกดังนั่นไปไป
โอ้กันเอ้ยไอ้เจ๊กายมันมาแล้วหนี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 เอา
เดี๋ยว
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยไม่หนีวะ เฮ้ย
อ๋อมันอยู่ไหนวะซันเดย์
โกดังโกดังโกดัง
กู เปิดโปรแล้วเปิดโปรแล้วกูเปิดโปรแล้วกูเปิดโปรแล้วกู
ข้างในข้างใน
เอออ้นเปิดโป้อ้นเปิดโป้
เปิดโปรแล้ว กูเปิดโปรแล้วกูเปิดโปรแล้ว
ไม่เห็น
ตรงนี้แหละอ๋อไม่ใช่ตรงนี้นี่หว่า
ไม่เห็นออกไม่เห็นออกไม่เห็นออกโอ้ยไม่นะมันคนตามมาว่ะเอ้ยเอ้ยเออมันเปิดวิ่งเอียนเปิดวิ่งไอ้สัสกูเตรียมเอ็กอะกูเตรียมเอ็กอะกูเตรียมเอ็กอะมึงขึ้นมาดิมึงขึ้นมาดิขึ้นมาดิขึ้นมาดิ
เอ้ย มันอยู่ในนี้แหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดักก่อนดักก่อน
เสียวว่ะคนลุกเอ้ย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 มีการเว้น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 นะมีการเว้นนะมีการเว้นนะอะไรอ่ะมีการเว้นนะซันเดย์เหรอซันเดย์เหรอซันเดย์โอ้ยมันมาเยอะเกินกว่าหนึ่งมาเยอะเกินกว่าหนึ่งกูไปอะมาเยอะเกินกว่าหนึ่งกูไปอะกูไปอะ
อืม เออ โอน
ไม่กูปฏิเสธการเป็นมัมมี่
ไอ้ไปดักหลังมัน
โอน
กูปฏิเสธการเป็นมัมมี่
เนี่ย
ไม่เอากูปฏิเสธการเป็นมัมมี่เหี้ยเยงจะหมด
เนี่ย
ไม่เอาเพื่อนกูปฏิเสธการเป็นมัมมี่เอ้ยมันเปิดเกาะไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
อย่าปฏิเสธ เอาเออ
ไม่ให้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 ไป
เว้ยสปาย เนี่ย
เฮ้ยมันดักมัน
แล้วกูไปแล้วกูไปแล
เฮ้ย
วไปแล้วกูวิ่งวิ่งวิ่งสู้ฟัดวิ่งสู้ฟัดอ้าวเหี้ยกูโดน
เฮ้ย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 
กูโดนกูโดนไปไป
ว้ายโดน
เฮ้ยไม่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 กูปฏิเสธการเป็นมัมมี่ โอ้ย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  ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันอยู่ใกล้
ตันสตัน
เอือ
สตัน
ไม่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 กูปฏิเสธการเป็นมัมมี่
ไม่ตายเนี่ย
ปฏิเสธการเป็นมัมมี่กูไปอะ นี่อะไรวะเฮ้ย minigun ไม่เอา
ปฏิเสธทำไมมันเข้าร่วม
ไม่เอาข้าปฏิเสธด้านมืด นี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยอู้ยอู้จะดักเกินจะดักเกินเราอยู่เราอยู่เราอยู่เอ้ยเหี้ยตกตกไอ้สัตว์ตกตกกูตก
ปฏิเสธงั้นเหรอ เออ เฮ้ยมีงั้นนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระสุนจะหมดกระสุนจะหมดไอ้ยี่หมายกระสุนจะหมดแล้วไอ้เหี้ยกระสุนจะหมดเฮ้ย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 เอ้ยเพื่อนไป
รอดหรือเปล่านะเนี่ย
เฮ้ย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 โอ้โหไอ้เหี้ยชิบหายชิบหายอ่ะ
เอาวะ เอือ
ไอ้เหี้ยไม่นะไม่นะมนุษย์จะไม่ชนะเลยเหรอเฮ้ย30 วิว่ะเมื่อกี้
ไปทางไปทาง
พระเจ้ามนุษย์ชนะยากจังวะ
เลย
ใกล้ๆกันจะได้ฆ่าทัน
ไม่เป็นวันวันฮิตอ่ะ
เฮ้ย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 ไม่เอากายอย่า กูเฮ้ยเชี่ยมันเดินตามติดกูกวางเป็นแน่ๆว่ะ
โอ้ยเกลียตาย
เฮ้ยเฮ้ย อย่ายิงดักก่อนยิงดักนั่นไอ้เหี้ยกู
อย่ายิงมันยิง
เฮ้ยไม่จะลองจะลองจะลอง
ว่าแล้วมึงเป็นแน่ๆไอ้สัตว์มึงเป็นแน่ๆจะเอากูไปเป็นลูกทีมเหรอกูปฏิเสธการเป็นมัมมี่
เดี๋ยว
ดาว
กายกูปฏิเสธการเป็นมัมมี่
วิ่ง
เอ้ยนี่กายกูมีกองทัพอยู่ด้านบนเอาไงอ่ะกูมีกองทัพ
นี่
ไปอะ
ยากหน่อยนะกาย
เอาไว้
กูไปอะกูไปอะ เฮ้ยไหนเขาดูกองทัพมาดิเฮ้ยเอาอ่ะเฮ้ย
ไหวเปล่าไหวเปล่า
เฮ้ยมันมาแล้ว
กาย มากายมาเฮ้ยระวังเปิดเกาะซันเดย์ระวังเปิดเกาะระวังเปิดเกาะระวังมันเปิดเกาะเด้
ไม่เป็นไร
เฮ้ยแหละ
ไปใกล้กันไปแล้ว มันใกล้กันไปแล้วเด้
โอ้ย
เชี่ยได้ปะวะได้ปะวะเอ้ยเอ้ยโดดโดดโดดหนีหนีหนีเด้หนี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 อัดมันเข้า
เออ
เดี๋ยว
มุมอัดมันเข้ามุมอัดมันเข้ามุมอัดมันเข้ามุมเอ้ยมันเปิดเกาะได้ระวัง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 
อื ม
ระวัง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 เอี้ย
เออเจี๊ย
มันเปิดเกาะมันเปิดเกาะเออเนี่ยเกาะหมดแล้วเกาะหมดแล้วเว้นไว้เว้นไว้อ
เอ๊ะ
ี
สวยแตกหนึ่ง
สวยสวยสวยไปไปไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเหี้ยนี่มนุษย์ต้องอยู่เป็นกลุ่ม เฮ้ยเราจะเก็บ win แรกของ human ไว้เราจะเก็บ
เออ
win แรกของเรา
โก้ขึ้นมาโก้ขึ้นมา
โก้มาโก้โก้ไอ้โก้ไปโอ้อยู่กลุ่มกันโก้กลุ่มกันโก้
อืม
นี่
เร็วจะวางระเบิดแล้ว
support ทางอากาศ
คือ
support ทางอากาศเอ้ยมันเปิดเกาะมันเปิดเกาะ เฮ้ย
อะไรมันใช้เป็นมันใช้เป็น
เฮ้ยเอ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 ้ยโก้โก้โก้ระวังเพื่อนระวัง
คือ
ต้องเล่นแบบท้าทายหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย hardcore ว่ะ hardcore hardcore player ไปดิ hardcore player hardcore player
ไม่เอา skill หยุดเวลาไว้เลยวะ
นี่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 เฮ้ยระวังเปิดเกาะระวังมันเปิดเกาะระวังมันเปิดเกาะ นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกายโดดเป็นจิงโจ้เลยนะมึงเนี่ย เฮ้ยกายไม่เป็นจิงโจ้เลยว่ะเฮ้ยระวังระวังระวังเพื่อนระวังระวัง
เอ้
มันเปิดเกาะได้มันเปิดเกาะได้ระวังระวัง
ยดูแบบ ดูแบบ อะไรนี่
เอ้ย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 โอ้โหโก้แม่งเอามีดฟันเลยว่ะ
กระสุนหมดเฮ้ยโอ้
เอ้ยโก้วิ่งไปเก็บกระสุนไหมโก้วิ่งไปเก็บกระสุนโอ้ยเหี้ยโก้แม่งเอามีดฆ่าเลยเหี้ยโคตร
โหอุ้ยอ่ะ เลือบโว้ย
เอ้ยขึ้นมาขึ้นมา
โหด
เฮ้ยมันสปอร์ตตรงนี้
โก้กระสุนจะหมดแล้วกระสุนจะหมด
เฮ้ย
อย่า
แล้ว โกมันเปิดเกาะ เอ้ยไอ้เหี้ยเกือบ
อืม
เอ้ยอย่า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 เดกระสุนจะหมด
อย่า ผ่านเดินก็แบบไม่ดี
ขี่ยากเหรอวะ
แล้วกระสุนจะหมดแล้วเดไอ้เหี้ยไอ้
เออไอ้
เดี๋ยว
ไก่ไอ้เหี้ย
เหี้ย
ไม่โดน
กูมันเป็น
เออ
กระสุนหมดแล้วกระสุนหมดแล้วไอ้เหี้ยเออกูโด
ไอ้กายมาที
นไอ้สัตว์เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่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 เอ้ยเดช่วยด้วยเดช่วยด้วย
เออ
ไม่เป็นไร
เออเออ
เอ้ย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 30 วิไอ้สัตว์ 30 วิเอ้ยเอ้ยวินนี้มนุษย์ต้องชนะเว้ยวินนี้มนุษย์ต้องชนะ
เย้ หนีไปไหน
ทำไมเหี้ยมันเว้นกูคนเดียวเลยวะไอ้สัตว์ทำไมมึงเว้นกูคนเดียวอ้า
อืม เออ
เหี้ยเว้นกูคนเดียวเว้ย
มนุษย์ไม่มีทางรอด
ไหนซันเดย์อยู่ไหน
เฮ้ยซันเดย์หาย
ตัวอยู่นั่นแน่เลย
เอ้ยซันเดย์หาย
เดย์เหรอ
เอ้ยเอ้ยกูเห็นเดย์แล้วมันอยู่บนตึกมันอยู่บนตึกเหี้ยมันอยู่บนตึก
พอขึ้นมาแล้วกูรู้ อ่
ซันเดย์มันอยู่บนตึก
นี่แน่
า
เอ้ย 10 วิเอ้ยเดย์มันจะรอดเอ้ยซันเดย์มันจะรอดแล้ว
เลย
เอา
เดย์เอาเฮ้ยเดย์หายโอ้มันขึ้นไปบนตึกไอ้สัสไอ้เหี้ย
กดดีไม่ได้
เรียบร้อย
เดย์แม่งเดย์มันรอด
เด็กเออ
เดย์มันรอดด้วยโอ
เออเออแล้วอ่ะ
้ อะไรวะเนี่ย
เอาไอ้ตกแมป
เอ้าว่าไงดี
อ้าว
ได้ข่าวว่าคุณรอดดิ
ชิว
เอ้ยเอ้ยเดย์กูคิดถึง้มึงว่ะกูคิดถึงมึงว่ะ
โอ
<laughs> รอบนี้มาเข้าร่วมกับกูดีกว่า
เออ อยู่แต่นี้แถวนี้ไม่ปลอดภัย
รอบนี้มาเข้าร่วมกับกูดีกว่าเดย์รอบนี้มาเข้าร่วมกับกูดีกว่า <laughs> กูไม่มั่นใจ เอ้ยใครเป็นวะ
หึ
นิชินใครวะ ไอ้กายเป็นอีกแล้วไอ้
อะไรวะ
เฮ้ยนั่นไงนั่นไง
กายเป็นอีกแล้ว
เฮ้ย
ไอ้แม่งกูกดผิดเลยเว้ยกับสกิล
ไอ้โก้ดีกว่าไอ้โก้เป็นไอ้โก้เป็นไอ้โก้เป็นเอ้ยไอ้เหี้ยมันจะแม่นเมามันจะแม่นเมา
เฮ้ย
นี่เรียบร้อยเฮ้ยเด เอาเวียงว่ะ
ดีนะที่วางระเบิดไว้
โคตรเหี้ย
ใช่เอ้ยกายกายกาย
เฮ้ย
คุ้มกันกายคุ้มกันกายอย่าให้มันไปตบไอ้กาย
ไอ้เหี้ย เป็นของหมดแล้วมั้งเนี่ย
กายขึ้นมากายขึ้นมามนุษย์ต้องอยู่รอด เฮ้ยไอ้กายอยู่ไหนวะ กายมันไม่ขึ้นมาวะ
โอ้ระเบิดวางพื้นหมดแล้ว
เก็บของอยู่
ใช่เอ้ยนี่ไงนี่ไงกายมันขึ้นมากายมันขึ้นมาเฮ้ยโก้มาแล้วโก้มาแล้วโก้มาแล้วยิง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  โก้รอบนี้มนุษย์ต้องชนะ
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮียปืนบอมเฮ้ยระวังระวังมันเปิดเกาะระวังมันเปิดเกาะอย่าเข้าไปใกล้มันเปิดเกาะมันเปิดเกาะอย่าเข้าไปใกล้อย่าเข้าไปใกล้อย่าเข้าไปใกล้มันเปิดอย่ามันตกมันตกมันตก ได้อยู่ได้อยู่ ระวัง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  ระวัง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 
เหี้ยตก
ความพยายามอะความพยายามสูงเอ้ยเอ้ยโอ้ยเฮียลอย เฮียมัมมี่บินไอ้สัตว์มัมมี่บิน
ใช่อยู่ข้างล่างไง ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาขึ้นมาไอ้เอ้ยระวังเปิดเกาะระวังเปิดเกาะระวังเปิดเกาะ
เหี้ยปืนหมด
ระวังเปิดเกาะระวังเปิดเกาะ เชื่อไม่ได้เอาบอมไม่เอาบอมติดเข้ามาเลยว่ะบอมหมูอ่ะ อยากให้
เอาใช้ระเบิดไงนะ
ใช้ระเบิดกดเลข 4เพื่อน
ไอ้ใครทิ้งปืน
เฮ้ยปืนใครวะเนี่ย
เฮ้ยปืนใครเนี่ยไปเอาดิเอาซันเดย์นี่มา
เฮ้ยกูเอาเซเบอร์มันเต้นๆไงวะ
มันเป็นสัตว์เลี้ยงของแต่ละคนน่ะกาย
กูเอาบีทมาเป็นสัตว์เลี้ยง
เฮ้ยอะไรวะ
เอาทำไมมันเงียบๆวะ
เฮ้ยโก้มาแล้ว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 
เฮ้ย
ไอ้เพิ่งเงียบ
โก้มาแล้วโก้มาแล้วมันชาร์จเกาะมันชาร์จเกาะมันชาร์จเกาะเอ้ยมันชาร์จเกาะมันชาร์จเกาะ
ไม่รอด
เอาวัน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 อย่าบอกให้ตกตกตก
โอ้ยโอ้ ยใจ
ๆเอ้ยเอื้อ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไก่โดนไอ้เหี้ยไก่โดนไอ้เหี้ยไก่โดนไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ย
เออ เอื้อ
รับมือสองทางรับมือสองทางไอ้สัตว์
โอ้ยจะตาย
ชิบหายแล้วหนีเรียบร้อยเดย์
มีกันได้เลยนาย
bye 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 เดย์ bye bye เฮ้ยโก้มันเต้นโก้มันเต้นโก้มันเต้นเต้นเหรอเต้นเหรอ
เอ๋เอ๋
ไม่เต้นไม่เต้น
เอ๋ เอ้ย
ไอ้โก้ขึ้นไปเต้นในบนตึกอ่ะเห็นนะ
เอาไปไหนแล้ววะ
ชิบหายอะกระสุนปืนหมดว่ะเฮ้ยเดย์รอบนี้วิ่งเลยวิ่งเลยว่าต้องรอดว่าต้องรอด
เออ นี่อะไรวะ
เนี่ย 20วิ
วิ่งเลยเด
อ๋อ
ไกล
วิ่งเลยเดวิ่งเลยว่าต้องรอดว่าต้องรอด
20วิ
กูไปอะกูไปอะ เฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
กูว่ากูต้องรอดละกูว่ากูต้องรอดละ
เอ๊ะเอ๊ะ
ไหวแล้ว
เอ๊ะ
ไหวแล้ว
เอ๊ะ
10 วิ 10 วิเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะ
เอ้ยเอ้ยรอดอยู่รอดอยู่
เฮ้ย สิบวิสิบวิสิบวิ
แค่ 10วิแค่ 10 วิเดถ่วงเวลาไว้ถ่วงเวลาไว้10
เอ๊ะ
วิ 10 วิ
เร่งวิ่ง
เอ๊ะ
กูเข้าไปหลบ
เรียนอยู่
ยอมรับ
มุมละ
ไหนวะ
กูว่ากูได้อยู่กูว่ากูได้อยู่นะกูว่ากูได้อยู่
เฮ้ย
ยอมรับเป็น
นะเอาดิ
เนี่ย
ใครซะเออ
เย้เยี่ยมนุษย์ชนะไอ้สัสโอ้โคตรเฟี้ยว
โอ้
เออ
โอ้แพ้
เฟี้ยว เฮ้ยมัมมี่ชนะอีกรอบหนึ่งนี่คือมัมมี่แบบโอ้โหวินเลยนะเนี่ย
อ๋อ
ใช่
อ๋อมันต้อง5-2 5-3
ใช่
โอ้แม่งว่ามีชนะตั้งแต่เริ่ม
มัมมี่แม่งโหดตอนแรกคนมันไม่รวมกลุ่มกันเนี่ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว
เอ้ย
อย่านะกายอย่านะ
เห็นไม่น่าไว้ใจเลยวะ
จริงเหรอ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 ไอ้เหี้ยปั๊บปั๊บ
เย้เด็กว่า ว่าละ
เอ้ย
โอ้นเดี๋ยวน้อง
อะไรคิดถึงไงกายกูรักมึงนะเนี่ย
เออ เอ้ยสวัสดี
เฮ้ยสวัสดีสวัสดีสวัสดีโก้สวัสดีเรียบร้อยเรียบร้อยไอ้ตัน
เฮ้ยเอา
อ่า
เด เออมึงแล้วตัน
เรียบร้อย
รอด
เดมึงไม่อดแน่
การันตีแพ้
ซันเดย์อยู่ไหนอ่ะ
แพ้อยู่ละ
ซันเดย์อยู่ไหนอ่ะ
ไม่บอก
เออตอนนี้อยู่ไหน
ใบหน่อยดีเดใบหน่อยดี
มองมองขึ้นไปบนฟ้า
มองขึ้นไปบนฟ้าเฮ้ยซันเดย์เป็นโปโอแบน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 
อ๋อ
ว่ากูรู้แหละ
เฮ้ย กูหามันอยู่
นี่แน่นอนเลย
กูหามันอยู่กูหามันอยู่กูหามันอยู่
เหมือนเล่นซ่อนหา
เฮ้ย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 ไอ้เชี่ยดีอย่าบอกว่ามันจะซ่อนด้านบนไม่มีโก้หาแล้ว
มันไม่มีทางรอดหรอก
เฮ้ยเฮ้ย2 นาทีว่ะว่าต้องหามันให้เจอ
3-1เนี่ยใครยุนจะรอด
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไงเสน่ห์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหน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 ไอเดมันอยู่ไหน เฮ้ยเดมึงหลบเนียนจังวะมึงอยู่ไหนวะเนี่ย
ไมโครบัฟ
เกือบแล้วเกือบแล้วผ่านไปแล้วนิดนึงนิดนึงนิดนึงเกือบ
ไอ้น้อย
กูว่ามันหลบอยู่วนนี้แน่ๆเลยวะ
แล้วเกือบแล้ว
นั่นไงเหี้ยกูเดาถูกมันไม่มีที่ไหนให้หลบไกลหรอกเด เดจ๋าไม่มีทางรอดแล้วไม่มีทางรอดแล้วเด้เอ้ยนี่ไอ้ 4 คิวไอ้สัส
เอ้ยเดี๋ยว เอื้อ ไอ้แม่งการันตีไป
เรียบร้อยเอ้ย
อะไรวะเนี่ย
เรียบร้อยฮะมัมมี่ชนะ
เออ
อะไรครับเนี่ย
แม่งเอาบอมมายังไม่ได้เล่นเลย
อะไรครับเนี่ย